ครับเพื่อนๆแล้วก็มาต่อกันอีกคลิปนึงนะครับ เมื่อกี้ก็ทานผลแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกอะไรนะประโยชน์หนึ่งของเขา เมื่อไม้อายุต้นได้เนี่ยเขาก็จะตัดไปทำเครื่องดนตรีทำเฟอร์นิเจอร์ ไปทำอ่าแกะสลักเป็นพระพุทธรูปอะครับ ไม้เนี่ยมีน้ำหนักมากเลยนะครับ อันนี้แผ่นนี้เมื่อกี้ถามเขาซื้อมา เจ็ดหมื่นห้าพัน อายุก็เกิน ยี่สิบ ปีไปแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่มีกลิ่นหอมเหมือนไม้จันนะครับ จะมีกลิ่นหอมเฉพาะผลนะครับ นี่นี่ผมอยู่กับเขาเลยเมื่อกี้เขาอนุญาตแล้วตอนนี้ก็ลูกค้าเบาแล้ว ก็แล้วเขาก็จะมีต้นพันธุ์นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับมีต้นพันธุ์ขายมากเลย เพราะว่าลูกค้ามาเยอะเมื่อกี้เนี่ยก็เมื่อกี้ก็เกรงใจให้ความเป็นส่วนตัวเขาก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเมื่อกี้ก็จะมีลูกค้าเนี่ยขับรถหรูๆมาซื้อเต็มเลยครับ ซื้อไปปลูกอ่าอันนี้ที่เขาเพาะเมล็ดนะครับเพื่อนๆนี่นี่มีตั้งแต่ไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่เนี่ยเขาเต็มเลยครับเนี่ยเขามีราคาบอกหมดเลยนะครับ ก็มาที่เพจสวนเขานะครับ อันนี้เขาดังอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าผมอยากมาเที่ยวสวนเขาเนี่ยไซส์ใหญ่ก็มีครับนี่อันนี้ฝนมันตกก็มันแฉะเลยไม่ได้พาเข้าไปเที่ยวข้างในสวนเขาลงไว้หลายพันต้นครับ อย่างที่บอกครับนี่ครับ แนะนำนะครับเพื่อนๆ เป็นไม้ที่น่าปลูกนะครับ ต้นมะริดครับ เป็นไม้ป่าไม้เศรษฐกิจครับ ไม้หายากครับผม